กดนะครับถามว่าตอนนี้ทานยาความดันโลหิตสูงอยู่ สามารถทานน้ำมันมะกอกได้ไหมทานได้นะครับน้ำมันมะกอกข้อดีก็คือกว่า 70% ของเขาเนี่ยเป็นไขมันที่โมเลกุลค่อนข้างเล็ก สามารถเอาไปเผาผลาญพลังงานได้ง่าย แต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นไขมันในเลือดสูงด้วย แล้วก็เป็นความดันโลหิตสูงด้วย เวลาทานน้ำมันมะกอก หรือแม้แต่น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวกลัวว่าคอเลสเตอรอลในเลือดจะสูงนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนบอกว่าทานน้ำมันเข้าไปแล้วไปกระตุ้นให้ตับเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลมากขึ้น ถ้าใครกลัวแบบนั้นเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้เจาะเลือดดูก่อน ถ้าเราคอเลสเตอรอลสูงขึ้นหลังจากที่เราทานพวกน้ำมันมะกอก หรือว่าน้ำมันตามธรรมชาติก็ตามเราก็ควบคุมโดยการลดปริมาณลงหน่อย แต่ถ้าใครก็ตามเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเนี่ยอยากจะลดลงอีกนะครับแต่อยากจะทานน้ำมันเหล่านี้ด้วย ก็มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งผมทำประจำเช่นเมื่อเช้านี้ ผมเพิ่งทานข้าวมันไก่ไป แล้วผมรู้เลยว่าในข้าวมันไก่เนี่ยมีน้ำมันทั้งในข้าวแล้วก็ในมันไก่เลย ผมทำยังไงนะ ผมจะทานดีคอไป 2 เม็ดดีคอเนี่ยเป็นสารสกัดจากยีสต์ที่หมักในข้าวสีแดง ซึ่งสารพวกนี้เป็นสารจากธรรมชาติอยู่และทานแล้วค่อนข้างปลอดภัยนะ ผมก็จะทานดีคอนะครับควบคู่กับการทานอาหารที่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบนะครับดีคอก็จะช่วยดึงไขมันในเลือดเนี่ยออกไปไว้ส่วนอื่น แล้วพอเราไปออกกำลังกายหรือไปทำงานมันก็จะ burn ไขมันส่วนนั้นออกไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีเวลาเจาะเลือดระดับไขมันคอเลสเตอรอลจะลดลงนะครับจำนวนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ทานได้สบายๆแบบปลอดภัยนะครับใครอยากดูหรือใครสนใจอยากจะทานดีคอเหมือนที่ผมทานนะครับสามารถพิมพ์ดอเด็ก01นะครับแล้วก็ฟรีค่าส่งมูลค่า 50 บาทด้วยนะครับ ส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆ แบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกด See First ไว้ได้นะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ในครั้งถัดไปรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ